เรื่องเงาอาฆาตในบานกระจก ลลิน อายุ 25 ปี พนักงานออฟฟิศผู้เบื่อหน่ายชีวิตในเมืองใหญ่ ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่าแก่ เรือนไม้แก้วในย่านชานเมือง ห้องพักชั้น3ดูเก่า แต่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ โดยเฉพาะกระจกบานใหญ่ ขอบไม้แกะสลักสีมะฮอกกานี ที่ติดตรึงอยู่บนผนังห้องนอน ในคืนแรก ลลินยังคงเห็นเงาของตัวเองในกระจก ที่ดูเชื่องช้าและเคลื่อนไหวประหลาดกว่าปกติ แต่เธอพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงแสงและเงาที่เล่นตลก ทว่าความสงบก็สิ้นสุดลง เมื่อเธอสังเกตเห็นรอยร้าวเล็กๆ คล้ายเส้นผม ปรากฏขึ้นที่มุมล่างซ้ายของกระจกบานนั้น ทั้งที่เมื่อวานมันยังสมบูรณ์ดี เย็นวันต่อมา พิมพ์เพื่อนสนิทของลลินมาเยี่ยม เมื่อพิมพ์เห็นกระจกก็รู้สึกไม่สบายใจทันที แก กระจกบานนี้มันแปลกๆนะ แกไม่ควรมีกระจกในห้องนอน แล้วดูรอยแกะสลักนั่นสิ เหมือนรูปคนกำลังร้องไห้เลยลลินหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ แต่ในใจก็เริ่มมีความกังวล คืนที่3ลลินนอนไม่หลับ เสียงเคาะเบาๆที่มาจากหลังกระจกยังคงดังเป็นจังหวะ เหมือนการเต้นของหัวใจที่แผ่วเบา เธอตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ ทันใดนั้น รอยร้าวเล็กๆ เมื่อวานก็ขยายยาวขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังกรีดมันออก เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงข่วน พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นและชัดเจนกว่าเดิมว่า ฉันหนาว ฉันทรมาน ลลินผงะถอยหลัง ภาพในกระจกไม่ได้สะท้อนแค่ใบหน้าซีดเผือดของเธออีกต่อไป แต่มีใบหน้าซ้อนทับของหญิงสาวผมยาวสีดำในชุดผ้าฝ้ายสีขาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยหยดเลือดที่ไหลออกจากดวงตาว่างเปล่าลลินกรีดร้องและโทรหาพิมพ์ พิมพ์แนะนำให้เธอถ่ายรูปกระจกไว้เป็นหลักฐาน แต่เมื่อลลินหยิบมือถือขึ้นมา เงาของหญิงสาวในกระจกก็ชูมือขึ้นมาเหนือศีรษะ แล้วชี้มาที่เพดาน ความกลัวผลักดันให้ลลินเริ่มสืบค้นประวัติของอพาร์ตเมนต์นี้ เธอพบจากเจ้าของเก่าว่ากระจกบานนี้อยู่คู่กับห้องมากว่า 70 ปี และไม่เคยมีใครกล้าถอดออก เพราะความเชื่อที่ว่ามันถูกผนึกอะไรบางอย่างไว้ ด้วยคำใบ้จากเงาในกระจกลลินตัดสินใจตรวจสอบเพดานไม้เก่า เธอปีนขึ้นไปใช้ไฟฉายส่อง และพบว่ามีกระดานไม้แผ่นหนึ่งที่สีเข้มกว่าแผ่นอื่น เธอแกะมันออกด้วยมือที่สั่นเท สิ่งที่เธอพบคือกล่องไม้เล็กภายในมีสมุดบันทึกเก่าผุพัง และปอยผมสีดำเส้นหนึ่ง สมุดบันทึกของหญิงสาวชื่อนวลผู้เป็นลูกสาวของเจ้าของอพาร์ตเมนต์เมื่อหลายสิบปีก่อน นวลเขียนถึงความรักต้องห้ามกับชายหนุ่มที่ถูกครอบครัวกีดกัน จนกระทั่งเธอตั้งครรภ์ ในหน้าสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ มีข้อความว่า พวกเขาขังฉันไว้ในห้องนี้ ให้ฉันอยู่กับความมืดและกระจกบานเดียว ฉันจะไม่ให้อภัยพวกเขา พวกเขาจะได้รับความเจ็บปวดที่ฉันได้รับ และมีข้อความภาษาโบราณใต้ข้อความนั้น ซึ่งละลินไม่เข้าใจ แต่พิมพ์ที่มาถึงพอดีก็เบิกตากว้างเมื่อเห็น ผนึกความแค้นไว้ในเงาสะท้อน ทันใดนั้น ไฟในห้องกระดับพรึบ และลินรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่ว พิมพ์คว้ามือถือมาเปิดไฟฉายฉุกเฉิน และสิ่งที่ทั้งคู่เห็นก็คือ กระจกบานนั้นร้าวเต็มไปหมด และเงาของนวลที่เคยอยู่แค่ในกระจกก็ยืนอยู่ด้านหน้ากระจกแล้ว เงาของนวลไม่ได้จ้องละลิน แต่จ้องไปที่พิมพ์ นวลพูดด้วยเสียงแหบพร่าเย็นชา แกคือหลานสาวของคนที่ทรยศฉัน พิมพ์ทรุดตัวลงไปกับพื้นและร้องไห้ เธอสารภาพว่า ยายของเธอคือเพื่อนสนิทของนวลเมื่อหลายสิบปีก่อน ยายของพิมพ์เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องความรักต้องห้ามของนวลและเป็นคนที่ทรยศนวลด้วยการบอกความลับนี้ให้ครอบครัวของนวลทราบ จนทำให้นวลถูกขังและจมชีวิตลงอย่างน่าเศร้า เสียงกรีดร้องของพิมพ์ดังก้องเมื่อเงาของนวลเริ่มคืบคลานเข้ามา พิมพ์พยายามคลานหนีไปทางประตู แต่ละลินจำข้อความในสมุดได้ ผนึกความแค้นไว้ในเงาสะท้อน ละลินตระหนักว่ากระจกบานนี้เป็นเหมือนประตูและที่กักขังวิญญาณของนวล เธอหยิบปอยผมสีดำที่อยู่ในกล่องขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกักขัง นวลหันมามองละลินด้วยดวงตาที่แดงก่ำ จะทำอะไร นวลตะคอก ละลินรู้ว่าถ้าเธอทำลายกระจกนวลจะได้รับอิสระ และอาจตามอาฆาตทุกคน แต่ถ้าเธอปล่อยให้พิมพ์ตาย นวลก็ยังคงอยู่ วินาทีนั้นละลินตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอคว้าปอยผมและโยนมันเข้าไปในรอยร้าวที่ใหญ่ที่สุดบนกระจกบานนั้น ทันใดนั้นเอง กระจกก็เปล่งแสงสีขาวจ้า และเริ่มดูดกลืนเงาของนวลเข้าไปอย่างรุนแรง นวลกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง แต่ก็ต้านทานไม่ได้ รอยร้าวบนกระจกเริ่มสมานตัวและหายไปอย่างช้าๆ เมื่อแสงดับ ห้องก็กลับสู่ความมืด ไฟฟ้าติดติดดับดับๆ สุดท้ายก็กลับมาเป็นปกติ กระจกยังคงอยู่บนผนัง แต่รอยร้าวหายไปหมดสิ้น มันกลับมาสมบูรณ์เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นละลินพยุงพิมพ์ที่สลบไปขึ้นมา แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง เธอเห็นเงาของตัวเองในกระจกบานนั้น แต่มีรอยยิ้มที่กว้างเกินจริงและดวงตาสีแดงจางๆ ซ้อนอยู่ข้างใน วิญญาณของนวลอาจถูกผนึกกลับเข้าไปในกระจกแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันได้ทิ้งชิ้นส่วนของความแค้นเอาไว้ในเงาสะท้อนของคนที่แตะต้องมันแล้ว หลังเหตุการณ์คืนนั้น พิมพ์กลับไปพักฟื้นที่บ้าน แต่ละลินไม่สามารถหนีความรู้สึกผิดและความหวาดระแวงได้อีกแล้ว เธอตัดสินใจลาออกจากงานและทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อไขปริศนาของนวลและกระจกอาถรรพ์ เธอยังคงอาศัยอยู่ในห้องเดิม เพราะลึกๆแล้วเธอรู้ว่าตัวเองถูกผูกมัดกับที่นี่แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือละลินเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับรอยช้ำสีม่วงดำที่ข้อมือเหมือนถูกบีบอย่างแรง และเธอมักจะเผลอยิ้มออกมาในกระจกเอง รอยยิ้มนั้นคือรอยยิ้มที่กว้างเกินจริงของนวล ละลินเริ่มตามสืบข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์เก่า และพบว่านวลไม่ได้ถูกขังโดยครอบครัวธรรมดา แต่ถูกขังโดยพ่อของเธอเองที่เป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ ผู้บ้าอำนาจ เธอพบว่านวลไม่ได้ตายเพราะอดอาหาร แต่ถูกทำพิธีฝังเป็นเพื่อให้วิญญาณเฝ้าสมบัติบางอย่างของตระกูล และกระจกบานนั้นไม่ใช่แค่ที่ขัง แต่เป็นบานประตูวิญญาณที่เปิดปิดได้ด้วยพิธีกรรมโบราณ ละลินตามไปสืบจนเจอสุสานเก่าของตระกูลนวลและพบว่าศพของนวลถูกฝังแยกออกไปอย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่กำลังขุดดินบริเวณนั้นอย่างบ้าคลั่งตามสัญชาตญาณที่ถูกกระตุ้นด้วยเงาในกระจก เธอก็พบโถดินเผาขนาดเล็ก บรรจุจดหมายฉบับสุดท้ายของพ่อของนวล จดหมายเขียนไว้ว่า ลูกสาวของข้า นวล ข้ารู้ว่าสิ่งที่ข้าทำช่างโหดร้าย แต่ข้าจำต้องผนึกความแค้นของลูกไว้ เพื่อป้องกันคำสาปที่แท้จริงที่จะทำลายตระกูล มีคนร้ายอีกคนนอกเหนือจากยายของพิมพ์ คนผู้นั้นคือ ผู้เฝ้ารักษากระจกบานนี้มาตั้งแต่ต้น และเขากำลังรอเวลาที่จะใช้พลังของลูก ละลินรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง เธอรู้ตัวว่าถูกนวลครอบงำมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มพูดจาด้วยน้ำเสียงที่สูงและแหลมผิดปกติในบางครั้ง และเกือบจะทำร้ายแมวที่เข้ามาใกล้ คืนนั้น ขณะที่ละลินนั่งอยู่เฝ้ากระจก อาการถูกครอบงำก็รุนแรงขึ้น เธอหยิบมีดทำครัวขึ้นมาด้วยสีหน้าว่างเปล่า และเริ่มกรีดลงบนผนังรอบๆขอบกระจกอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีแดงสดไหลซึมลงบนพื้นไม้ นั่นคือพิธีกรรมเปิดประตูที่นวลคุมเธอให้ทำ เสียงคำรามต่ำดังมาจากด้านหลังกระจก พร้อมกับเงาในกระจกที่ไม่ใช่แค่เงาของนวลอีกต่อไป แต่เป็นเงาของผู้ชายร่างยักษ์ในชุดโบราณที่ถือขวาน มันคือผู้เฝ้าที่พ่อของนวลกล่าวถึง มันไม่ใช่ผี แต่เป็นอสูรที่คอยควบคุมวิญญาณที่ถูกผนึกเพื่อใช้งาน ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูอย่างแรง ลลิน ฉันเข้ามานะ พิมพ์กลับมาพร้อมกับพระเครื่องโบราณที่ยายของเธอทิ้งไว้ให้ ซึ่งยายของพิมพ์รู้สึกผิดมาตลอด จึงพยายามหาวิธีแก้ไข เมื่อพิมพ์เปิดประตูเข้ามา เธอก็เห็นละลินที่ถือมีดอาบเลือดจ้องมองมาที่เธอด้วยดวงตาสีแดงก่ำและด้านหลังละลินคือกระจกที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รอยกรากแตกละเอียด และมือขนาดใหญ่สีดำก็กำลังคืบคลานออกมา พิมพ์โยนพระเครื่องไปที่กระจกทันที แต่มันก็ทำได้เพียงชะลอการคืบคลานของอสูรเท่านั้น ละลินที่กำลังถูกนวลคุม ตะโกนใส่พิมพ์ด้วยความแค้น แกมาสายไปแล้ว ข้าจะเป็นอิสระ ข้าจะล้างแค้น พิมพ์มองไปที่ดวงตาของละลิน และเห็นความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้ความแค้น เธอรู้ว่าละลินยังต่อสู้กับนวลอยู่ข้างใน นวล เธอเข้าใจผิด ผู้เฝ้าคนนี้ต่างหากที่ใช้เธอ เขาไม่ได้ช่วยพ่อเธอ เขาแค่รอเวลาที่จะได้ครอบครองวิญญาณที่แค้นอย่างเธอ พิมพ์ตะโกนพร้อมยื่นปอยผมของนวลที่ละลินทำดกไว้เมื่อคืนก่อนมาให้ละลิน นวลที่ถูกความแค้นบดบังสายตาเริ่มสับสน เมื่อเห็นปอยผมของตัวเองที่เธอเคยใช้สาบานรักกับคนรัก อสูรผู้เฝ้ารีบเร่งการคืบคลานออกจากกระจก มันรู้ว่าความลังเลของนวลคือจุดอ่อน ในวินาทีสำคัญละลินรวบรวมพลังจิตเฮือกสุดท้าย เธอใช้มีดที่ถืออยู่แทงเข้าไปที่ภาพสะท้อนของตัวเองในกระจก เสียงกรีดร้องของนวลดังลั่นปนออกเสียงคำ